สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้เราจะมาทําขนมนะคะเป็นขนมเย็นๆหวานๆน,น,นะคะนั่นคือข้าวต้มน้ำมูลเดี๋ยวมาดูส่วนผสมเลยค่ะว่ามีไหนบ้างค่ะส่วนผสมของเรานะคะข้าวต้มน้ำมูลก็มีข้าวเหนียวนะคะอันนี้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยงงูนะคะเราก็เอามาซาวน้ำสักสองสาครั้งแล้วก็แช่น้ําเอาให้น้ําท่วมนะคะแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะจะ สาชั่วโมงสีชั่วโมงก็ได้แล้วแต่คือถ้ายิ่งแช่นานก็ใช้เวลาต้มน้อยหน่อยแล้วก็อันนี้คือใบใบตองนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นตัวหอ่อแล้วก็มีไม้กลัดนี่เป็นส่วนของน้ําเชื่อมมีน้ําตาลน้นําแล้วก็ใบเตยหรือถ้ามีน้ําดอกมะลิเป็นน้ําน้ําลอยดอกมะลิก็ได้นะคะส่วนอัตราส่วนผสมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel tv ค่ะเรามาเริ่มจากทำน้ำเชื่อมแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนได้นะคะเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะแล้วก็น้ำนะคะอย่างที่บอกถ้าคุณผู้ชมีน้ำลอยดอกมะลิก,ะก็ใช้น้ำลอยดอกมะลิกก็ได้นะคะก็จะหอมแต่วันนี้เราจะใช้เป็นใบเตยนะคะก็จะหอมอีกแบบนึงนี้คนรอให้ คนให้ส่วนผสมละลายนิดนึงนะคะแล้วก็รอให้เดือดแล้วเราก็ค่อยเอาใบเตยใส่ตอนนี้เรารอให้เดือดก่อนนะคะค่ะน,นี้ก็น้าเชื่อมเราก็เดือดเ,ออเดือดได้ที่ดีแล้วนะคะเราก็เอาใบใบเตยเนี่ยนะคะมามัดเพื่อให้มันมีกลิ่นนะคะแล้วก็หย่อนใส่ลงไปสักหนึ่งก้อนก็ได้นะคะหรือหรืออยากให้กลิ่นเยอะก็สองก้อนก็ได้วันนี้เรามีเตรียมมาเยอะก็เลย ใส่แค่สองอันแล้วกันแล้วก็เนี่ยค่ะปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วก็ดูจนเคี่ยวจนกระทั่งมันค่อนข้างที่จะข้นเหนียวนิดนึงนะคะแล้วเราก็ปิดไฟพักทิ้งเอาไว้เดี๋ยวจากนี้เราไปห่อทำตัวข้าวต้มน้ำมุนกันค่ะตอนนี้เราจะห่อตัวข้าวต้มน้ำมุนกันนะคะเริ่มแรกนะคะเราก็เอาข้าวเนี่ย ใส่เหมือนกับกรองน้ําหน่อยนะคะจะได้เวลาห่อน้ําจะได้ไม่หยดนะคะแล้วก็ใบใบตองนะคะนี่ประมาณ3ามเซนได้นะคะฉีกคือจริงๆอันนี้ทําตัวเล็กหน่อยนะคะพอคําเล็กๆหรือว่าถ้าอยากได้ตัวใหญ่ก็คือ,อ,อหนาหน่อยกว้างหน่อยก็อาจจะเป็นสักห้าเซนหเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะน,นี้เราเอาสามเซนแล้วเราก็ทำเป็นกลวยนะคะก็คือ ทำเป็นเหมือนกลวยรูปก,กลวยสามเหลี่ยมนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาตัวข้าวเนี่ยใส่ลงไปใส่อัดลงไปหน่อยเพราะว่าตรงกลางมันจะป่องนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าเราเอาอัดข้าวลงไปนิดนึง ให้ตรงกลางมันป่องๆนิดนึงนะคะแล้วก็พับปิดลงมานะคะพับคล้ายๆจริงๆถ้าเคยพับดาวจะคล้ายๆพับดาวแล้วเราก็พับตลบไปมานะคะเนี่ยนะคะแล้วก็เอาไม้กัดของเราเนี่ยกัดทะลุไปเลยเนี่ยก็จะได้หนึ่งตัวนะคะก็เราก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราห่อเสร็จแล้วเราจะไปไต้มกันค่ะค่ะเราก็ห่อตัวเข้าวต้มยำมนของเราเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราจะเอามาทําให้มันสุกนะคะคือเราก็จะต้มก็คือ ใส่ลงไปนะคะในหม้อพร้อมกับน้ำนะคะเนี่ยนะคะเราก็จะต้มไว้สักประมาณมชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็คอยมาเช็คดูอีกทีหนึ่งระหว่างนี้เราจะรอต้มให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน,นะคะ่ะ หลังจากที่เราต้มตัวข้าต้มน้ำมูลเราเนี่ยไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะเราก็จะมาดูว่าใช้ได้หรือยังเวลาเอาขึ้นมาก็ใส่ในน้ำเย็นได้เลยนะคะอันนี้เราแกะดูจริงๆก็คือแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อนแล้วก็หมายถึงว่าถ้าได้แล้วแต่ถ้ายิ่งต้มนานก็ยิ่งดีนะคะเหมือนกับจะมันก็จะเนยได้ที่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวขอโทษตัวข้าวต้มน้ำมุนเรานะคะก็จะเป็นนี้เดี๋ยวเราจะเอามาแช่ในน้าเย็นแล้วเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ,ะ,คะขาะเรียบร้อยนะคะตัวข้าวต้มน้ำมุนเราก็ใส่จานนะคะแล้วก็ลาดด้วยน้ําเชื่อมนะคะที่เราทําไว้นะคะ น้ำเชื่อมดูเข้มข้นไหนไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเราทานเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งอีกมันก็จะทำให้น้ำน้ำเชื่อมเนี่ยเจือจางลงไปนะคะนี่นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะโปะน้ำแข็งเข้าไปอีกหรือถ้าชอบทานแบบนี้ก็ทานได้นะคะยังไงสำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ่างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel tv นะคะ วันนี้คงตะลิวกินเที่ยวไทยไปกับ Food Travel TV สวัสดีค่ะ